ค่ะวันนี้พี่ชิก้าจะมาโชว์ผลงานของพี่ชิก้านะคะ หัวใจนั่นเอง
สิ่งประดิษฐ์จากกระดาษ
สิ่งประดิษฐ์จากกระดาษ
Mobile this is a mobile
This is a mobile
จับแค่นี้พอค่ะ จับ this way โอเค
นี่ค่ะ นี่นะคะคือมีเล่ กับขนมปังขิงนะคะ ขนมปังขิงสีขาวค่ะ และติดกับหมีแบนะคะ ถ้าใครอยากทำก็ไปลองทำดูเลยค่ะ นี่ค่ะหมีสีเขียว
ทำยังไงคะ
ต้องเอาสีขาวอะแล้วก็ให้เชือกมันอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็
ไม่ใช่ค่ะ ก่อนที่จะทำโมบายอะค่ะ
ต้
วาด
องวาดรูปก่อนค่ะ วาดรูปหมีเอาไม้บรรทัด ถ้าใครทำไม่ได้อะก็เอาไม้บรรทัดมาทำ
พี่ชูก้าใช้ไม้บรรทัดนี้ทาบใช่ไหมคะ
นี่ใช่ค่ะ
พี่ชูก้า
ถ้าใครอยากทำรูปหัวใจอะก็ได้เลยนะคะทำหลายรูปเลยนะคะทำแมวก็ได้นะคะ
พี่ชูก้าอธิบายอันนี้ก่อนค่ะ พี่ชูก้าใช้
ใช้
ไม้บรรทัดแพนด้าทาบใช่ไหมคะ
ไม้บรรทัดแพนด้าค่ะเราทำหมีแพนด้านะคะ
ทาบ แล้วพี่ชูก้าก็ระ
แล้ว พี่ก้าก็ระบายสี ตอนแรกตั้งวาดรูปค่ะ เสร็จแล้วก็ตอนที่สองก็ระบายสี เสร็จแล้วตอนที่สามก็ตั้งตัดนะคะ
ตัด
ตัดตัดตัด แต่พี่ชูก้ามีกรรไกรสองอัน แต่พี่ชูก้าชอบกรรไกรนิ่มๆมากกว่าค่ะ
เก่งมากค่ะ ตัดเสร็จแล้วพี่ชูก้าก็
ตัด เสร็จพี่ชูก้าก็ทำแบบนี้นะคะ
ไปหาเชือกมาใช่ไหมคะ
ไปหาเชือกมา เชือกจากผมพี่ชูก้า
จำได้ไหมคะตอนที่พี่ชูก้าไปเกาะเสม็ดใช่ไหมคะ
มัน ใช่ค่ะแล
ที่พันผมพี่ก็เก็บไว้
้ว ใช่ค่ะ ไม่ทิ้งนะคะ แต่จะเอามาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะ สวยไหมคะเอา
แล้วทีนี้ก็ทำไงคะ ตัดเชือก
ตัดเชือกค่ะ ให้มันสั้นๆลง แล้วก็ใส่ด้วยสามอันนะคะ หมีแบร์ค่ะ แล้วก็ขนมปังขิงติดกาวด้วยค่ะ
ติดอะไรคะ
กาวน้ำก็ได้ กาวอะไรก็ได้เลยค่ะ
พี่ชูก้าใช้เป็นกาวน้ำใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่า
กาวน้ำ
ฝึกใช้พู่กันด้วยใช่ไหมคะ ฝึก
ใช่ค่ะ พู่กันนะคะ นี่ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แต่พี่ชูก้าไม่ได้ทำวันเดียวนะคะ พี่ชูก้าทำ2 วัน
2 วันนะคะ
ค่อยๆทำไปค่ะ โอ้เดี๋ยวพังค่ะ
ค่อยๆทำไปค่ะ
โอเค
เดี๋ยวก็ได้ขอขอบคุณนะคะที่มาดูรายการนี้ บ๊ายบาย แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย